สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำแบบฝึกหัดบวกลบเลขระคนกันค่ะ มาดูโจทย์กันเลยค่ะ ชูชีพมีดินสอเก้าแท่ง ดินสอหายไปสองแท่ง ให้น้องสามแท่ง ชูชีพเหลือดินสอกี่แท่ง มาทำประโยคสัญลักษณ์กันเลยค่ะ เก้า ดินสอหายไปสองแท่ง ลบสองค่ะ ให้น้องสามแท่ง ลบสามค่ะ ชูชีพเหลือดินสอกี่แท่งเท่ากับช่องว่างค่ะ เก้าลบสองเหลือเจ็ดค่ะ เจ็ดลบสามค่ะ เท่ากับสี่ค่ะ สี่ค่ะ ชูชีพเหลือดินสอสี่แท่งค่ะ ต่อไปไปข้ออื่นกันเลยค่ะ เลยค่ะ มีส้มห้ากิโลกรัม มีองุ่นเจ็ดกิโลกรัมค่ะ มีชมพู่สี่กิโลกรัม รวมมีผลไม้ทั้งหมดกี่กิโลกรัมคะ มาทำประโยคสัญลักษณ์กันเลยค่ะ รวมต้องใช้วิธีบวกค่ะ มีส้มห้ากิโลกรัม ใส่ห้าค่ะ มีองุ่นเจ็ดกิโลกรัม บวกเจ็ดค่ะ มีชมพู่สี่กิโลกรัม บวกสี่ค่ะ เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมค่ะ ห้าบวกเจ็ดเท่ากับสิบสองค่ะ สิบสองบวกสี่ค่ะ สิบสองบวกสี่เท่ากับสิบหกค่ะ รวมมีผลไม้ทั้งหมดสิบหกกิโลกรัมค่ะ ไปข้อต่อไปกันเลยค่ะ ข้อสามเลยค่ะ นุ่นมีเงินสี่สิบแปดบาท ให้น้องสิบห้าบาท ซื้อซื้อนมหกบาท นุ่นเหลือเงินทั้งหมดกี่บาทคะ ประโยคสัญลักษณ์ค่ะ สี่สิบแปดค่ะ ให้น้องสิบห้าบาท ลบสิบห้าค่ะ ซื้อนมหกบาท ลบหกค่ะ เท่ากับ ค่ะ อันดับแรกเอาสี่สิบแปดค่ะ ลบด้วยสิบห้านะคะ แปดลบห้าเหลือสามค่ะ สี่ลบหนึ่งเหลือสามค่ะ ตอบเท่ากับสามสิบสามค่ะ สามสิบสามลบหกค่ะ ไปเอาสามสิบสาม ลบหกค่ะ สามลบหกไม่ได้ไปกระจายหลักสิบมาหนึ่งค่ะ หลักสิบเหลือสองค่ะ กลับมาขีดสามใส่สามค่ะ หกลบสามเหลือเจ็ดค่ะ สองไอตัวลบดึงลงมาค่ะ
ไปครับไปครับ
ยี่สิบเจ็ดค่ะ
พอใช้ลูกกี่ครับลูก
นุ่นเหลือเงินทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด บาทค่ะ บ๊ายบาย
ตอบตังค์ป่ะลูก